สำคัญนะครับ หลายคนที่เป็นแม่บ้าน กลางคืนต้องสวยเหมือนพระจันทร์กลางวันก็ต้องเหมือนพระอาทิตย์ เข้าใจไหมโยม กลางคืนก็ให้มันนวลๆเหมือนดวงจันทร์อย่าให้มันข้างแรมมากนะ เดินมาคนหรือปลาพยูนวะเนี่ย เมื่อก่อนไม่ได้เห็นหน้าพ่อบ้านก็จะเป็นจะตายแต่เดี๋ยวนี้เห็นหน้าแล้วกูอยากตายกูอยากตายอยากหนีบวชอยากหนีบวช เพราะฉะนั้นที่สุดของที่สุดแล้วต้องอยู่กันด้วยความดี อยู่กันด้วยความดี ไม่ใช่ว่าตกเย็นมาโทรหาพ่อบ้านโทรหาแฟนนะเฮ้ยพี่พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ที่ทำงานมึงแหกตาดูสิกี่โมงแล้วมึงแหกตาดู เสียงก้องก้องมึงบอกมาอยู่ดีมึงอยู่ไหน เสียงก้องก้องพ่อพี่อยู่ในห้องน้ำกูไม่เชื่อชักโครกให้กูฟังหน่อยนี่เลย อาบน้ำกูฟังหน่อยนี่ตามจนถึงขนาดนั้น นะโยมนะอย่าไปตามกันถึงขนาดนั้น เป็นแม่บ้านถ้าอยากรวยไหมเพื่อนไหนเป็นแม่บ้านหนึ่งเลิกด่าพ่อบ้าน เข้าใจไหมโยม <laughs> ลายนั้นยังไม่เลิกนะครับเพราะว่าแม่บ้านตามบ่อยครับลายนั้น เนี่ยไม่มีแม่บ้านใช่ไหมครับบวชด้วยกันเถอะครับ <laughs>
ลองมาแล้วครับไม่สนุก
ไปบวชกันไหมไหม
ลองมาแล้วครับสองครั้งแล้ว
<laughs> นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจโดยเฉพาะคู่ชีวิตบ้านใดพูดกันดีๆเทวดาจะมาอยู่ผีจะหนีบ้านใดพูดกันร้ายเทวดาจะหนีผีมาอยู่แทน บีบมะนาวยังได้น้ำบีบคั้นกันเองได้แต่น้ำตาเราก็มีอยู่แค่มาหย่อมเดียวนี่แหละ อย่าไปบีบคั้นกันมากนักเลยมันได้แต่น้ำตากดดันกันบีบคั้นกัน เลือดไหลออกซิบซิบเดินผ่านมานะ มันเสียหาย ร้อยพันคำหวานพันคำหวานก็ไม่เท่ากับคนในครอบครัวเดียวกันเข้าใจนะโยมนะ เป็นห่วง พระไม่มีอะไรจะมอบให้ก็เอาธรรมะไปใช้ในชีวิต ไปใช้ในชีวิตให้ชีวิต หลุดจากพันธนาการแห่งความคิดผิด แห่งความคิดผิดหมายถึงว่า ให้มองคนอื่นเนี่ยให้ มองดูความดีมองดูตัวเองให้มองดูสิ่งที่พลาดเคร่งครัดก็ขอเคร่งครัดกับตัวเองผ่อนปรนก็ขอให้ผ่อนปรนกับคนอื่น ผ่อนปรนกับคนอื่นมาที่เรื่องครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตครอบครัวของเราแม่บ้านเป็นแม่ทัพ แม่ทัพคือผู้ที่นำความสุขมาใส่บ้าน เคยได้ยินเพลงหนึ่งไหมโยมรุ่นโยมน่าจะได้ยินแม่มีปีกโผบินได้เหมือนนกอะไรนะ รุ่นโยมเลยใช่ไหม ตอนอยู่อายุเท่าไหร่ตอนนั้นได้ยินนะ ว่าคิดดูวัยรุ่น เรานี่แทบจะไม่ได้มัธยมอีกพี่ ถ้าพูดเรื่องมัธยมเราไม่น่าจะได้ยินเลยนะครับ แม้มีปีกโผบินได้เหมือนนกเห็นไหมครับอกจะต้องธนูจะปวดนักหนาเห็นไหมครับลายโน้นมาแล้วครับ ให้ยอดรัก
ซับเลือดและน้ำตา
เช็ดเลือดและปาดคออะไรประมาณนี้นะครับ ปาดคอเลย มาเลย เข้าบ้านมาแทนที่จะได้ เวลาพ่อบ้านจะออกนอกบ้านต้องถามพ่อบ้านมายังไงครับ
อันนี้เป็นชีวิตจริงครับ
ต้องถามต้องให้แม่บ้านอย่าไปพูดอย่างนั้นครับต้องถามใหม่พี่มีตังพอไหม แล้วยิ้มด้วยครับมือเอื้อมปากอ้าหน้ายิ้ม อย่ามือง่อยปากห้อยหน้ายักษ์หนังคิ้วตกมุมปากห้อยหน้าง่อยหน้าตาจังแต่ทาลัสซีเมีย เห็นชัดเจนครับเห็นชัดเจนพระอาจารย์นั่งแท็กซี่ครั้งหนึ่งไปปรากฏโทรศัพท์พอขึ้นรถปั๊บแกบอกว่าอะไรครับแกเห็นพระก็ชวนคุยเรื่องธรรมะหลวงพี่หลวงพี่โอ้ผมเนี่ยอยู่ได้ด้วยธรรมะนะ ดีโมทนาเนี่ยขึ้นวัดสังฆทานเนี่ยผมฟังประจำ ได้สติได้สมาธิดีสักพักหนึ่งโทรศัพท์เข้า กริ้งแกรับเลยฮัลโหล กูขับรถอยู่ กูยังไม่ได้สักบาทหนึ่งเลยกูอยู่กับพระอยู่จริงๆมึงเชื่อไหมไม่เชื่อมึงคุยกับพระมึงคุยกับพระเลย แสดงว่าเกเรบ่อยแม่บ้านไม่ค่อยน่าไม่ค่อยไว้ใจเจริญมึงได้ยินเสียงพระไหมมึงได้กูขับรถแท็กซี่อยู่ ปรากฏกูยังไม่มีวางสายสายหัวครับโอ้ยหลวงพี่ผมเบื่ออีนางพันธุรัตน์ที่บ้าน เบื่ออีนางพันธุรัตน์สักพักสายหนึ่งเข้ามากรี๊ด ปรากฏรับปึ๊บปรากฏเสียงหวานเลยครับ ฮัลโหลจ้าก่อนเลย พี่ขับรถอยู่โอ้ น่าจะคุยกับลูกหรือยังไง พี่ขับรถส่งพระอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวพี่ วันนี้พี่ขับรถได้1,000พอดี โชคดีมากเลยเดี๋ยวพี่ส่งพระเสร็จพี่รับไปกินจิ้มจุ่มนะ เอาไหนบอกกับเมียเมื่อกี้ว่าไม่มีวะ มันโกหกชัดๆนี่วะ จ้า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 พอวางสายกรึบเขานั้นยิ้มกริ่มเลยครับหลวงพี่ชีวิตผมอยู่ได้ก็เพราะกิ๊กนี่แหละครับ อย่างนั้นเลยครับถ้าเตรียมตัวตายโยมเตรียมตัวตายยังไง รู้ไหมว่าชีวิตนี้เกิดมาจะตาย เตรียมตัวยังไงก่อนตายครับ เตรียมตัวยังไงครับ
ทำใจครับ
ขอบคุณมากครับ ตัดสินใจเสียชีวิตอยู่คนเดียวโยมเตรียมตัวตายได้ถูกต้องแล้วใครมีหนึ่งอย่าไปหาสองมาให้ปวดหัวรู้ไหมโยม มันปวดหัวจริงๆเลย
เหนื่อยครับ